แปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา เพื่อเธอโดยธรรม
ชุมชนบ้านเปร็ดใน จังหวัดตราด ประสบปัญหาระบบนิเวศป่าชายเลนเสื่อมโทรม จากการสัมปทานป่าชายเลน และน้ำเสียจากนากุ้ง มายาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้ง ต่อมานากุ้งล่มสลาย ชาวบ้านไม่มีที่ดินทำกิน จึงรวมตัวกันแก้ปัญหาและฟื้นฟูป่าชายเลน แต่ยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำจืด และปัญหาน้ำเค็มรุก ชุมชนบ้านเปร็ดใน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้ ในการบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น บริหารจัดการสี่น้ำ คือ น้ำเค็ม น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเสีย โดยชุมชนได้สร้างแนวกันชนน้ำจืด สมดุลน้ำเค็ม ใช้น้ำจืดดันน้ำเค็ม ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำกร่อย และปัญหาน้ำเค็มรุกพื้นที่การเกษตร อีกทั้งร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลน ให้เป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ ทำให้ปัญหาน้ำเสียของชุมชนหมดไป ชุมชนยังพัฒนาบ่อกุ้งร้าง เป็นสระแก้มลิง เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำจืด ปรับพื้นที่เป็นเกษตรร่องสวน แก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในฤดูฝน รวมทั้งปรับเปลี่ยนการทำเกษตรเชิงเดี่ยว เป็นเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ ทำให้มีผลผลิตที่หลากหลาย และรายได้ที่เพิ่มขึ้น ชุมชนยังได้จัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลน โดยมีการวางกฎระเบียบ และข้อตกลงในการใช้ประโยชน์ทรัพยากร และฟื้นฟูป่าชายเลน และจัดตั้งกองทุนสัจจะสะสมทรัพย์ ช่วยให้ชุมชนปลดหนี้สิน แก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้สำเร็จ ณ วันนี้ บ้านเปร็ดใน กลายเป็นมรดกพื้นป่าชายเลนตะวันออก ที่อุดมสมบูรณ์เป็นอันดับต้นๆของประเทศ ที่ชาวชุมชนบ้านเปร็ดในรักและหวงแหน และเป็นกำลังสำคัญในการรักษาทรัพยากรที่ล้ำค่าให้ยั่งยืน รวมทั้งเป็นแบบอย่างความสำเร็จของการจัดการป่าชายเลน ควบคู่กับการบริหารจัดการน้ำจืดที่สำคัญของประเทศต่อไป